สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ เราจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ และก็จะมีการหยิบยกไพ่ยิปซีขึ้นมาประกอบคำทำนายด้วยนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมองโดยภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในปีนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคแห่งสายญาณพญานาค เป็นปีมะเสงปีงูเล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งงูทุกชนิดก็ถือว่าเป็นลูกหลานของพญานาคทั้งหมดทั้งสิ้น พญานาค งูใหญ่หรืองูเล็ก เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และเป็นบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีลบำเพ็ญภาวนา เป็นลักษณะของการศรัทธาในพระพุทธศาสนา และสัญลักษณ์ของพญานาคนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย ดังนั้นในยุคนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคของสายญาณพญานาคอยู่ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าโดยภาพรวมในปีนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีสิ่งใดที่โดดเด่นขึ้นมา จะมีสิ่งใดที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังกันบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ในช่วง สี่ เดือนแรกยังไม่มีการโคจรขยับย้ายของดาวใหญ่ๆนะคะ เพราะดาวใหญ่ๆจะเริ่มทำการโคจรขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เริ่มต้นจากดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวพระราหูในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา และการมาในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ถือเป็นจังหวะที่ดาวพระราหูนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มากที่สุดในรอบ สิบแปด ปีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะดาวพระราหูจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกครั้ง ก็ต้องรอไปถึง สิบแปด ปีกันเลยทีเดียว ดาวพระราหูจะสถิตอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้เป็นระยะเวลายาวนานถึง หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ สถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนมรณะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถัดจากนั้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีมิถุน นั่นก็คือเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในระยะที่ดาวพระพฤหัสเข้าสถิตในเรือนวินาศมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องรอบคอบในการดำเนินชีวิตต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาคดีความข้อพิพาทต่างๆเพราะดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ แต่พอเข้าสู่ช่วงปลายปีดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ก็จะทำการโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดชาวกรกฎนะคะซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นอย่างมากต่อดวงชะตาถ้าเราจะพิจารณากันดูโดยภาพรวมนะคะ ในช่วงกลางปีที่ดาวพระพฤหัสสถิตอยู่ในเรือนวินาศมันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่กี่เดือนเท่านั้นขอให้คุณอดทนสักหน่อยค่ะสมัยก็เชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะได้รับการคลี่คลายและได้รับการแก้ไขหากคุณมีสติและมีความรอบคอบมากพอในช่วงปลายปีที่ดาวพระพฤหัสมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดนั่นถือว่าเป็นจุดที่เด่นที่สุดของคุณในปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะสายยานแห่งพญานาคของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะให้ผลดีในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศให้ผลดีในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่ตัวคุณนั้นจะได้รับโชครับลาภจากทางไกลและมีโอกาสที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของตัวคุณเองได้อย่างดี ดังนั้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์และความมีวาสนาของชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านค่ะเพราะดาวพระราหูเองก็หมายถึงอำนาจเงินทองและความสำเร็จเมื่อโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอยู่ในเรือนมรณะคุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่นำพาดวงชะตาของคุณไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งก็ได้และในช่วงปลายปีดาวพระพฤหัสทับลัคนาราศีเกิดเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของรายรับรายได้มีความโชคดีจากงานที่ทำมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวกรกฎก็จะต้องกอบโกยโอกาสให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะสิ่งใดที่คุณเคยทำโดยตั้งใจสิ่งใดที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปแล้วปีนี้จะเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวเป็นปีแห่งการออกดอกออกผลเป็นปีที่คุณจะได้เห็นถึงความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตของตัวคุณเองชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่เคยติดขัดในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองคุณก็จะมีเกณฑ์หาทางออกได้แก้ได้และไม่พอเท่านั้นยังมีความมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีเข้ามาในดวงชะตาด้วย ถัดมาจากนั้นนะคะในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์จากที่เคยสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ก็จะโยกย้ายออกจากเรือนมรณะแล้วค่ะ จะเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา เมื่อดาวปัตตนิได้หลุดพ้นจากความเป็นมรณะ และเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนสุภะ ชาวกรกฎท่านใดที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม ต่างก็เจอปัญหาแตกต่างกันออกไปค่ะ คุณจะสามารถแก้ไขและก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีจากความสัมพันธ์ที่คุณมีค่ะใครที่มีคู่มีแฟน แฟนของคุณอาจจะนำข่าวดีมาสู่ตัวคุณ อาจจะมีเกณฑ์วางแผนแต่งงาน สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว หรือมันเป็นช่วงที่แฟนของคุณหาเงินได้เยอะ คุณก็ได้รับผลพลอยได้จากจุดนั้นไปด้วย มันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น สมัยมองถึงในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ เพราะดาวพระเสาร์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทาง เมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะเรือนแห่งความก้าวหน้า คุณจะหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และมันจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ปรับขยับฐานะของตัวเองไปสู่อีกขั้นหนึ่งแต่ถ้าเราจะพิจารณาจากดาวพระพฤหัสที่โคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนเสียในช่วงกลางปี การที่ดาวพระพฤหัสมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา มันเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณจะเจอกับความท้าทายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนวินาศนั้น ก็ประกอบกันกับดาวพระราหูที่มาอยู่ในเรือนมรณะ คุณก็ต้องระมัดระวังข้อพิพาท คดีความ อย่าพยายามไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อุบัติเหตุ อุบัติภัย และถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยเรียน วัยศึกษา วัยทำงาน หรือวัยผู้ใหญ่ ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ การให้ร้ายป้ายสีคนอื่น คุณต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกรกฎปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ศัตรูที่คุณมีอุปสรรคที่คุณเจอทั้งหลาย มันก็จะค่อยๆมลายหายไปค่ะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎคอยยุแยงตะแคงรั่ว คอยใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ในยุคที่เป็นสายยานแห่งพญานาคนี้นะคะ มันก็จะให้ผลในทางตรงกันข้ามค่ะ คือจะส่งผลให้เกิดความแห้งแล้ง ส่งผลทำให้ขาดน้ำ ส่งผลทำให้ไม่เกิดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะพญานาคถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่านาคให้น้ำนั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการปฏิบัติ หรือประพฤติในเชิงของการใส่ร้ายป้ายสี การให้ร้ายคนอื่น การพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดีค่ะในระยะปลายปีที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิด ดาวพระพฤหัสเองก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างมากคือเป็นมหาอุดนะคะ เป็นจังหวะดีๆของชาวลัคนาราศีกรกฎ ถือว่าเป็นช่วงโดดเด่นที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภใหญ่เข้ามาค่ะ ประกอบกันกับดาวพระเสาร์นะคะ ที่ได้ทำการโคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวล แต่เพื่อมันมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงาน เมื่อมันมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตเข้ามา มันทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมองว่าปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์มันเล็กลงไป คุณจัดการได้คุณแก้ไขได้ หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณไม่แคร์แล้วนะคะคุณจะมองทุกอย่างเป็นสัจธรรมมากขึ้น ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับคุณแบบจีรังยั่งยืนเสมอไป ไม่มีอะไรที่มันจะแย่เสมอไป ไม่มีอะไรที่มันจะดีเสมอไป มันย่อมมีดีมีร้ายปะปนกันไปนี่แหละค่ะคือชีวิต ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะสามารถนำความรู้สึกหรือว่าเรื่องราวของสัจธรรมมาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราจะพิจารณาโดยภาพรวม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่ดาวพระราหูมาเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะ มันจะเป็นปีที่คุณได้รับมรดก มีหลักทรัพย์ใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน มีโอกาสที่จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ และพลิกจากหลังมือมาเป็นหน้ามือ สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงได้หมด จากที่คุณเคยยากจนยากแค้น คุณอาจจะร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะ หรือจากที่คนเคยหาช่องทางไม่ได้เลย ไม่รู้จะต่อยอดงานไปทางใด ไม่รู้จะหาเงินจากช่องทางไหน ปีนี้ค่ะ คุณจะมีไอเดีย มีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ มีคนมาบอกลู่ทางแนวทางจนทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีความมั่งคั่งและร่ำรวยอย่างมากเลยนะคะใครที่อยู่ในสายงานออนไลน์คุณต้องพยายามผลิตผลงานออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ช่วงนี้ต้องขยันหน่อย และอะไรก็ตามที่มันเคยสร้างปัญหาให้กับคุณค้างๆคาราคาซัง ก็ต้องรีบจัดการปัญหานั้นให้ได้เร็วที่สุด อย่าพยายามดองปัญหาไว้ เพราะมันจะเป็นพลังงานลบที่สะสมติดตัวคุณไปถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องจัดการในเรื่องของเอกสาร ก็ขอให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเอกสาร หนังสือหนังสัญญงสัญญาต่างๆ หรือบางทีก็อาจจะมีธุรกรรมทางการเงิน หรือว่ารายละเอียดอะไรบางอย่างในเงื่อนไข คุณต้องอ่านให้ดีค่ะ ไม่เช่นนั้นจะถูกเอารัดเอาเปรียบและเกิดความเสียหายในเวลาต่อมาได้ค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎควรจะปรับนิดๆหน่อยๆ นั่นก็คือเรื่องของการวางเนื้อวางตัว คุณต้องรู้เท่าทันคนนะเพราะในปีนี้คุณจะข้องเกี่ยวกับคนมากหน้าหลายตา จะมี connection ใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งบางทีอาจจะเป็น connection ที่ดีหรือ connection ที่เสียก็แล้วแต่ แต่มันจะมีบุคคลใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ทำให้คุณนั้นได้เจอกับบทบาทใหม่ ตำแหน่งใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ บริบทใหม่ๆ คุณจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างแน่นอน และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ